สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวภูสอยดาวกันนะคะ เราเดินทางจากพิษณุโลกไปที่น้ำปาดค่ะ พักที่รีสอร์ทตากะยายนะคะ ค่าห้องพักคืนละ 500 บาท มีอาหารเช้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นเตียงแบบนี้เลยค่ะ เตียง 6 ฟุต จริงๆมี 2 แบบนะคะ เป็นเตียงเดี่ยวกับเตียงคู่ อีกห้องหนึ่งจะเป็นเตียงคู่นะคะ ห้องเราเป็นเตียงเดี่ยวค่ะ ที่พักสะอาดมาก สะอาดมากจริงๆค่ะ แบบ ดีมากนะคะที่พัก แนะนำเลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ โอเคมาก ดีมากค่ะ สะอาดมากจริงๆ
ออกเดินทางกันแล้วนะคะ ตี 4:30เดินทางแล้วค่ะ สาวๆอยู่ข้างหลัง
เมื่อเราเดินทางถึงอุทยานนะคะ เราก็ไปลงทะเบียนเพื่อขึ้นภูสอยดาว เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ เราก็จะไม่มีลูกหาบเพียงพอสำหรับเรา พวกเราก็ต้องเดินแบกของขึ้นไปกันเองนะคะ ส่วนเต็นท์นะเราจองไว้แล้วค่ะ ก่อนเดินทางเราก็กินข้าวกันก่อนนะคะ ที่ร้านอาหารในอุทยานนี่เองค่ะ เราจอดรถส่วนตัวไว้ที่ทำการอุทยานนะคะ เราก็นั่งรถปิกอัพต่อไปที่น้ำตกภูสอยดาวที่ทางอุทยานจัดไว้ให้ค่ะ พวกเราเริ่มเดินกันตั้งแต่น้ำตกภูสอยดาวเลยนะคะ เป็นระยะทาง 6.5 กิโลเมตรกว่าจะถึงลานสนข้างบนนะคะ ทางเดินค่อนข้างยากพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่ามันลื่นแล้วก็เป็นหินซะส่วนใหญ่นะคะ เราจะต้องผ่านเนินเขาทั้งหมด 5 ลูกนะคะ เนินแรกก็คือเนินส่งญาติ เนินที่ 2 คือเนินปราบเซียน เนินที่ 3 คือเนินป่ากอ เนินที่ 4 คือเนินเสือโคร่ง แล้วก็เนินสุดท้ายก็คือเนินมรณะ เราจะต้องผ่านโขดหินต่างๆมากมาย ถ้าไปหน้าฝนนี่ก็ลื่นมากๆเลยค่ะ แรกๆนะคะ เราก็เดินผ่านน้ำตกภูสอยดาวมาเรื่อยๆ ผ่านมาสัก 3 กิโลเมตร พื้นรองเท้าของเราก็เริ่มหลุดทั้งสองข้างเลยนะคะ เดินลำบากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปพื้นลื่นมากๆ ทางขึ้นภูนะคะ มีแต่ชันขึ้นชันขึ้น แทบจะไม่มีทางราบเลยค่ะ เมื่อขึ้นสูงมากๆนะคะ วิวก็จะยิ่งสวยมากๆค่ะ แวะถ่ายรูปกันตลอดทางนะคะ ถือเป็นการพักเหนื่อยด้วยค่ะ เราสองคนใช้เวลาเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึงลานสนด้านบนค่ะ น้องสองคนที่เดินทางไปกับเราด้วยนะคะ เดินถึงก่อนเราประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ เขาก็ไปจัดการที่พักแล้วก็สั่งอาหารให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ วันที่เรามาเที่ยวนะคะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งคนเยอะมากๆเลยค่ะ ทำให้แต่ละอย่างที่ต้องทำกิจกรรมนะคะ ต้องต่อคิวยาวมาก แต่บรรยากาศก็ดีมากๆเช่นกันนะคะ ช่วงเย็นนะคะ ฝนตกหนักมาก ทำให้เราไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินค่ะ
อันนี้เป็นเต็นท์ที่นอนของเรานะคะ กว้างขวางมากค่ะ
ตอนเช้านะคะ เราก็เดินไปรอบๆลานสนชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ ต้องเดินแบบระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามีหน้าผาสูงชันค่ะ อาจจะตกลงไปได้นะคะ ขากลับนะคะ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เมื่อเดินทางถึงที่ทำการอุทยานแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ทานข้าวแล้วก็เดินทางกลับนะคะ ด้านล่างอุทยานนะคะ ก็จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยว จุดลงทะเบียน จุดชั่งน้ำหนักจ้างลูกหาบนะคะ มีห้องน้ำมีร้านค้าสวัสดิการ ร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟให้บริการค่ะ ส่วนด้านบนภูสอยดาวก็มีเต็นท์ให้เช่าหรือว่าจะนำไปเองก็ได้นะคะ มีร้านอาหารสำหรับสั่งอาหาร มีห้องน้ำแบบที่ต้องใช้ถังไปรองน้ำมาอาบนะคะ อันนี้แบบสะใจสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครจะขึ้นภูสอยดาวต้องฟิตร่างกายให้พร้อมมากๆนะคะ เพราะว่าเดินขึ้นยากกว่าภูกระดึง แล้วก็ดอยหลวงเชียงดาวที่เราเคยไปเที่ยวมาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งค่ะ